ผมจะแจกคันนี้แล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง เลี่ยมดำซิ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกรถบัสคันนี้นะครับผม นี่นะคันนี้นะ นี่นะ คันนี้นะครับผม อ่า ไอ้เดี๋ยวพาไปเล่นเลยผมผมแจกอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะ เดี๋ยวพาไปขี่รถคันนี้มุมมุมมองคนที่หนึ่งเลย จากตรงไม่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  เหมือนเดิมแล้วกัน สามสิบเก้าโล โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาที่นี่เลยเราก็ขี่มุมมองคนที่หนึ่งเลย นี่มันก็จะเป็นแบบนี้แต่คุมมันเลยมันไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะครับ ก็เพราะว่าเนาะมันเป็น อ่ามันเป็นมอดแจกเนาะ แล้วกันนะ มาเป่าของข้าง เดี๋ยวจะสอนวิธีแก้นี้ก่อน จื๊บ ถ้าเกิดใครโหลดอ่าโหลดมอดตัวนี้มาใช่ไหมแล้วมันจะเป็นภาพอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวนะ อ่าทุกคนจะเป็นภาพแบบนี้ดูนะ นี่ทุกคนมันจะเป็นภาพแบบนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนไปที่รูปบวกเสร็จแล้วไปที่ตั้งค่าเสร็จแล้วก็ มาที่สองเสร็จแล้วแล้ว แล้วก็กดที่ตรงนี้นะนี่นี่ อืมแล้วก็มาตรงนี้ แล้วอันนี้ให้สุดเลย นะนี่นี่ ชึบนี่ แล้วก็ภาพ สวยเลย แต่สุดเลยมันลื่น เดี๋ยวจะเลี้ยวจะเลี้ยว โอเคยาวไป กระตุกหน่อยนะฮะ ตรงไหนนะครับเพราะว่ามันภาพสวยเกิน เบรก นี่แหละนี่แหละ ลื่นลื่นลื่นถนนลื่น ทำให้ถนนเปียก นี่มาจอดเลยจอดให้ชิด โอเค แล้วนะไปยาไปยาไป หูหูเฮ้เฮ้หูหูหู วะฮะหูหูหู โอเคจบแล้ว อ้าว ขอโทษครับ อ่าผมก็ผิดเอาเป็นว่าคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับตอนนี้ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างคลิปนะฮะเดี๋ยวผมพิมพ์ว่าลิงก์มอดรถบัสแต่งนะฮะ โอเคไปดูกัน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ